สวัสดีครับ
พุธหน้าวิทยาลัย
วันนี้เราจะมาผ่ากบ
แต่เย็นๆอ่ะโอเคไหมผลเห็นอวัยวะอะไรบ้าง ผล
เป็นวัสดุอุปกรณ์นะคะ อย่างแรกนะคะเป็น
มีแบบฟอร์ม
เข็มหมุดนะคะ อันนี้เป็นเข็มหมุด แล้วก็จะมี
มีปกนอกโอเคไหมอันนี้คุณส่งไปแล้ว
กรรไกร คัตเตอร์ ครีมหนีบนะคะแล้วก็ที่เขี่ย
วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาโครงสร้างภายนอกภายในและรู้จักอวัยวะเขา
ที่เขี่ย
อุปกรณ์เธอมีอะไรบ้างก็พิมพ์ใส่มา
นะคะแล้วก็
วิธีการกบส่วนใหญ่สลบแล้วถ้าไม่สลบเราจะมีวิธีการ
เป็น เซตผ่าตัดนะคะ แล้วก็
น็อกอยู่สองแบบใหญ่ๆ
ทิชชู่ แล้วก็อันนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริม
คือน็อกน้ำแข็งน็อกด้วยทาออกไปเหมือนกันเลยมันจะเป็นเส้นใหญ่ๆถ้าเธอตัดไปโดนเนี่ยเลือดมันจะไหล เปิดกล้ามเนื้อ พอถึงขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเธอก็ถ่ายรูปแบบนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปยุ่งอวัยวะไปเขี่ยไปคนมัน
น้ำลายเต็มเลย
ก่อนอื่นนะเราจะต้องผ่าตรงนี้ก่อน
ดูเป่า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 
ผ่าตรงนี้ เสร็จปุ๊บเราก็จะผ่า
ปอดมันจะพองแบบนี้
ผ่า
ไม่ต้องไปกราบไหว้ขนาดนั้นแล้วบอกว่าเดี๋ยวมันจะรู้ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะเริ่มผ่ากันมึงตั้งกล้องยังไงเนี่ยฮะ
พ่อชีวิตกบ
มึงสั่งจันวะ เออออกแล้วออกแล้ว
ลงไปก้มลงไป อัดคลิปอยู่ไหมอัดคลิปอยู่ไหม
เอาอยู่เอาอยู่
พอแล้วพอแล้วพอ อัดคลิปอัดคลิป
ขออีกรอบขออีกรอบ ครบแบบ
ตาก่อน
ตาก่อนก็ได้ ขวานตาออก
เอาอะไรฟ้านะ
ไปเลย
ก้อนใสๆเนี่ย
นั่นคือตาดำ
นี่เห็นไหมกลมๆเนี่ยเห็นไหม นี่กลมๆนี่เห็นไหมอันนี้มันอาจจะแตกไปแล้วนิดหน่อยไม่ได้กลมสวยงามนี่
มืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจับเอามือจับไม่ได้มีดด้วยช่วยลูกตีช่วยลูกจับนะครับ